อือหือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตาครับ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับพี่เพราะว่าผมได้มาเจอกับพี่ตานะครับหลายๆท่านยังไม่รู้จักว่าพี่ตาเป็นใครนะพี่ตาเนี่ยเป็นเจ้าของเพจกูรูประกันใน Blockdit นะครับมีคนติดตามเยอะอยู่
ค่ะ ใช่ ก็ระดับหนึ่งค่ะ
ครับ
ประมาณหกพัน
หกระดับหนึ่งเนี่ยผมว่าระดับใหญ่แล้วนะครับพี่นะถือเป็นเกียรติเป็นศรีอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆวันนี้ผมเผอิญได้เจอกับพี่ตาแล้วก็มีเพื่อนๆผมยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหาแบบประกันที่จะลดหย่อนภาษีนะพี่ตา
ค่ะ อ่า ลดหย่อนภาษีค่ะค่ะ
ครับตอนนี้พี่ตาคิดว่ามีแบบไหนที่คิดว่าน่าจะเข้าตากรรมการบ้างไหมฮะ
เอ่อถ้าเกิดเอาด่วนๆสั้นๆเร็วๆอะเนาะช่วงนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายของการลดหย่อนภาษี
ครับ
พี่ก็อยากจะให้ฝากสั้นๆหน่อยนึงไม่เป็นภาระเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันผันผวน
อืม
ก็อยากจะแนะนำแบบประกันตัวหนึ่งของอาคเนย์ซึ่ง พี่มองว่ามันเจ๋งมากคือแบบประกันคุ้มสุขเต็มสิบสิบทับห้า
คุ้มสุขเต็มสิบสิบทับห้าทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับพี่ตา
ใช่ใช่ เพราะว่าตัวนี้ข้อดีของมันก็คือออมสั้นคืนไวคือ
ครับ อืม
คือเงินตั้งแต่ปีแรกที่ฝากเลยฝากปีนี้ปีหน้าวันเดียวกันก็ได้คืนแล้ว
อม อ๋อโอเค
อ่าใช่ใช่
คือคือหนึ่งปีจริงๆอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีเงินคืนแล้ว
ครับ
และอีกข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของทุนประกัน
อือหือ
ซึ่งเป็นจุดแข็งกว่าชาวบ้าน
ครับ
อ่า
ทุนประกันยังไงครับพี่
คือ ทุนประกันอย่างค่ายอื่นๆถ้าเกิดเป็นแบบฝากสั้นๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะฝากหนึ่งแสนให้ความคุ้มครองหนึ่งแสนใช่ไหม
อ่าใช่ฮะใช่
แต่ที่นี่ก็คือฝากหนึ่งแสนให้ความคุ้มครองสองแสน
เฮ้ยถามจริงครับพี่
จริงจริงตั้งแต่ปีแรกเลย
โอ้อืมเยอะอยู่นะ
คือคือปกติเราเอาเงินไว้ในธนาคารใช่ไหมเราต้องเสียภาษีด้วยใช่ไหมเอาเงินไว้ในธนาคาร
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราย้ายมาฝากแบบนี้ก็คือย้ายมาหนึ่งแสนเหมือนกัน
อืม
ได้ความคุ้มครองด้วยเป็นสองแสน
อืม
แล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อืม
แล้วไอ้เงินที่ได้คืนจากแบบประกันก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วย
อืม
อืมถูกต้อง
อ่ะแล้วแบบแบบนี้นี่คือเอาจริงๆผมว่าหลายๆค่ายมันก็มีครับพี่
มีมีมีเยอะมากเลย แต่ว่าของอาคเนย์เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่าให้ ไอ อาร์ สูงที่สุดในตลาดปัจจุบันคือ สองจุดห้าหก คือตอนนี้ในวงการประกัน สองจุดห้าหก นี่ต้องบอกว่าว้าวแล้ว
เดี๋ยวพี่สอง ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยหลายๆเพื่อนเพื่อนผมหลายๆท่านต้องไม่ทันว่าคืออะไรแหละเพราะว่า
ไอ อาร์ ก็คือการคำนวณอัตราผลตอบแทนของเงินลงทุนนะคะ
ครับ
ภาษาอังกฤษพี่ไม่ขอตอบแล้วกัน ภาษาอังกฤษกับพี่เป็นมิตรกันมาก
อ่า ฮะ internal rate of return อ่าอันนี้คือเป็นศัพท์ที่ผมเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยปริญญาตรี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับนะ
เดี๋ยวสำเนียงพี่ไม่ได้ เออนั่นแหละเออ
<laughs> ครับ ก็เอาเป็นว่าก็เปรียบเทียบมาอย่างสมมติว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางธนาคารก็บอกว่าให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ต่อปี
ค่ะ
ก็เอาตัว ไอ อาร์ อาร์ นี่มาเทียบได้เลยถ้าเกิดว่าเราจะเทียบกัน
ใช่ใช่แต่ธนาคารถ้าเกิดจะเทียบแบบเนี้ยธนาคารต้องให้ดอกเบี้ยสามค่ะเพราะว่าธนาคารให้ดอกเบี้ยสามแล้วธนาคารจะหักภาษีไว้สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอหักสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถึงจะเหลือสองจุดห้าหก
อืม โอ้โห
ใช่ต้องสามจุดศูนย์สองถ้าดอกเบี้ยธนาคาร
ครับ ครับ
ถึงจะเท่ากับของเรา
ถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องย้อนกลับไปประมาณสักสิบ กว่าปีที่แล้วนะพี่นะช่วงที่บอกอัตราดอกเบี้ยสูงๆมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วแบบนี้มันสำคัญยังไงครับพี่ตา
อ่าคือข้อแรกนะคะสำหรับแบบประกันเนี้ยเป็นแบบประกันที่เราเอามาใช้ลดหย่อนภาษี
ครับ
สำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้แล้วต้องเสียภาษีก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้ตั้งแต่สามแสนหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปนะคะ
อืมอืม
ก็ สามารถที่จะเอาแบบประกันแบบนี้เอามาลดหย่อนภาษีได้ในหมวดของแสนแรก
ครับ
ค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป
ใช่ค่ะคือหักเอ่อหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักอะไรแล้วเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้แหละถึงจะต้องเสียภาษีค่ะ
ครับ อืม
อืม
แล้วถ้าเปรียบเทียบแหละครับพี่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเห็นในในตัวเพจของพี่ตาเองเนี่ย
ค่ะค่ะ
มีการเปรียบเทียบจากหลายๆที่
เออพี่ทำรีวิวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคนที่อยากจะดูว่าค่ายเนี้ยเจ๋งไหมก็ให้เข้าไปดูเดี๋ยวเราจะแปะใต้ลิงก์ให้
อ่าครับ ครับผม
ค่ะทำเปรียบเทียบให้แล้ว
ครับ
แล้วก็พี่มองว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเอาประกันไปลดหย่อนเลยเนี่ยอยากจะให้ใช้ประกันไปลดหย่อนถ้าเกิดคนที่แบบมองในแง่ของการลงทุนเฉยๆนะคะก็ให้เอาแบบประกันแบบนี้ไปลดหย่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ อาร์ มันจะกระโดดเป็น ห้าจุดหกสอง เลย
ประโยค
ใช่
เยอะเลย
เยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิด อย่างกัปตัน
ครับสมัยก่อนๆสมัยก่อน
รายได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดไม่เคยลงทุนอะไรเลย
ๆครับ
แล้วมาซื้อประกันแบบนี้ไปลดหย่อนภาษี ไอ อาร์ จะกลายเป็น แปดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหก็เหมือนกับไปลงทุนได้แบบอย่างเยอะนะครับพี่
อืม ใช่ใช่เหมือนซื้อเหมือนซื้อหุ้นเนาะ
ใช่ใช่ฮะอืมอืมน่าสนใจ
อืมนั่นแหละแต่ถ้าเกิดฐานภาษีสามสิบก็ลดลงมาหน่อยเหลือ เจ็ดจุดสามเก้า
ครับ
ซึ่งพี่ว่ามันโอเคมากแล้วนะตัวเนี้ย
อ่า
อ่า
แล้ว pattern ของการการฝากลักษณะเนี้ยครับ
อ่าพี่สรุปสั้นๆให้แบบนี้เนาะตัวเนี้ยก็คือฝากแสนหนึ่งฝากห้าครั้งนะคะ ปีแรกใส่มาแสนหนึ่งให้ความคุ้มครองสองแสนพอปีที่สองใส่มาอีกหนึ่งแสนก็จะเป็นสองแสนสองสามแสนสามสี่แสนสี่แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ให้ความคุ้มครองห้าแสนห้า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะเสียชีวิตตอนไหนเพราะว่าเสียชีวิตตอนไหน เงินที่เราจ่ายมานะคะความคุ้มครองให้มากกว่าเงินที่เราจ่ายอันนี้คือไม่รวมเงินที่รับไประหว่างทางแล้วนะคะ
อืมฮึ
อืมคือถ้าเกิดเอาเงินก้อนนี้ไปฝากไว้ในธนาคารเสียชีวิตก็จะจ่ายคืนที่เงินที่เราฝากไว้ในธนาคารแถมทายาทตามกฎหมายก็ต้องไปยื่นเป็นผู้จัดการกองมรดก
อีกเก้าสิบวัน
อีกเก้าสิบวันถึงจะได้เงินก้อนนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือระบุใครคนนั้นก็ได้ไปเลยนะคะ
โอ้ อ่า
แล้วการคืนเงินก็คือฝากมาแสนหนึ่งปีแรกใช่ไหมคะปีหน้าวันเดียวกันก็รับคืนหมื่นหนึ่ง
ครับ ครับผม
ปีที่ ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจนถึงปีที่สิบก็คือจะรับคืนปีละหนึ่งหมื่นบาทไปเหมือนกัน
สอง จนครบสิบปี
ใช่ใช่แล้วพอครบสัญญาคุณก็รับเงินต้นห้าแสนของคุณคืน
ครับ
รวมรับตลอดโครงการคือหกแสน
ครับ
ฝากมาห้า รับหกเพราะฉะนั้นส่วนต่างก็คือหนึ่งแสนบาท
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาจริงว่าน่าสนใจมากจริง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ถือว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็ผมว่าถือว่าเป็นเป็นแบบหนึ่งที่หลายๆท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงกับกับกับการจัดการภาษีตัวเองดี
พลาด พลาดไม่ได้ปรึกษาปรึกษากัปตันได้เลยค่ะตอนนี้กัปตันรับปรึกษาเรื่องภาษี
อ่า นะฮะ
ใช่ใช่มีอะไรก็
<laughs> ครับเพราะ จัดการภาษีตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดใครมีนะครับใครมีปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าใครที่ไปติดตามอ่านบล็อกอิทของพี่ตาแล้วมีคำถามนะก็สอบถามมาได้เหมือนกัน
อ่าฮะ